ล่าสุดค่ะน้องลิซ่ามาเคลื่อนไหว ไอ จี แล้วนะคะ หลังจากที่ SHISEIDO ค่ะประกาศให้น้องลิซ่าเป็น Global Ambassador คนใหม่นะคะ ของผลิตภัณฑ์ Ultimate น้องลิซ่าค่ะมีการมาลงคลิปนะคะจากโฆษณาล่าสุดค่ะ เป็น ad โฆษณาของน้องลิซ่าที่ทาง ไอ จี แล้วจ้า ซึ่งคลิปโฆษณาที่น้องลิซ่ามาลงใน ไอ จี เนี่ยค่ะก็คือหวีดไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าภาพตั้งหน้าปกอ่ะอันนี้ลูกสาวเซลฟี่เองจ้า ลูกสาวเอามาตั้งหน้าปกนะคะแม่ มาลงรูปภาพถ่ายนะคะ ก็คืออันนี้คืออยู่ในเซตที่น้องลิซ่าในถ่ายทำโฆษณาเลยนะคะเนี่ยจะเป็นสินค้า SHISEIDO Ultimate นะคะ แล้วก็มีการลงคลิปของตัวเองขณะที่กำลังเซ็นลายเซ็น อันนี้แอดว่าน่าจะเป็น pop-up ปะที่จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะ น้องลิซ่าเซ็นลายเซ็นแล้วก็ยิ้มแฉ่งสุดน่ารักเลย กางเกงลิซ่าทำให้คิดถึงชุดบอลแมงนะคะ ที่น้องลิซ่าใส่ใน Priceless จริงๆเลย ตอนที่หากนั่งอยู่กับพี่อดัมนั่นเองเนาะน่ารักมากเลยค่ะ ก็คือเบื้องหลังการถ่าย ad SHISEIDO นะคะ ดูเหมือนว่าจะมีการเซ็นลายเซ็นแล้วก็มุมข้างระหว่างเซ็นสไตล์ลง product ก็ยังสวยพอทีมงานปรบมือให้น้องก็ยิ้มเขินแก้มพองเลยนะคะ นี่น่าจะมีการไปวางอยู่ที่ pop-up หรือไม่นะเพื่อนๆ แล้วก็มีการลงรูปภาพค่ะทำท่าหัวใจสำหรับผลิตภัณฑ์ล่าสุดค่ะ และล่าสุดค่ะทาง SHISEIDO นะคะ ก็ได้มีการมาโพสต์ถึงน้องลิซ่าแล้วล่าสุด โดย SHISEIDO นะคะ ระบุว่า SHISEIDO มีความภูมิใจที่จะต้อนรับ LALISA มโนบาลลิซ่าในฐานะ Global Brand Ambassador คนใหม่ของ Ultimate ลิซ่าศิลปินป๊อประดับโลกนักแสดงและแดนเซอร์ ที่ได้รับการยกย่องทั่วโลกจากการแสดงอันทรงพลัง และตัวตนทางศิลปะที่เป็นของแท้ ความมุ่งมั่นไม่หยุดยั้งในการเติบโตและพัฒนาในฐานะศิลปินของเธอ สะท้อนถึงความตั้งใจแน่วแน่ที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แฟนๆ ซึ่งสอดคล้องอย่างลงตัวกับค่านิยมหลักของแบรนด์ SHISEIDO เรารู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งที่ได้เห็น SHISEIDO ก้าวสู่บทใหม่อันน่าตื่นเต้นของเรื่องราว Ultimate ร่วมกับลิซ่าค่ะ โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ต่อมาค่ะหลังจากที่แอดมีการเปิดเผยโฆษณาออกมาก็จะมีรูปภาพออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ล่าสุดนี้ อันนี้นอกจากค่ายลาวจะเป็นคนลงแล้วใช่ไหมเสื้อสีดำแล้วก็มีอีกภาพหนึ่งค่ะ เสื้อสีขาว oh my god ทา SHISEIDO แล้วนะคะ จะสวยแบบลิซ่าหรือเปล่า ผิวจะได้ครึ่งลิซ่าหรือเปล่าคะเนี่ยอ่าใช้ตามคนสวยได้กันเยอะๆนะคะ ซึ่งทีนี้เดี๋ยวก็รอติดตามกิจกรรมนะเพื่อนๆ เพราะว่าเร็วๆนี้มันจะมี Special Collaboration เป็นสินค้าสุดพิเศษนะที่ collab กับน้องลิซ่าแน่นอน มีโฆษณาใช่ไหมปล่อยออกมาแล้ว Pop Up Event นะคะที่ยังรอการเปิดเผย แล้วก็มีข้อความถึงลิซ่าเร็วๆนี้ซึ่งสินค้าสุดพิเศษเนี่ยบอกว่าจะมีการเปิดเผยคือ สิบหก กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษ และมี Station Media ด้วย คือมีกิจกรรมมากมายนะเนี่ย อันนี้เป็นเว็บไซต์ SHISEIDO นะคะ มีการเผยออกมา มันก็เป็นตารางตารางอะไรแบบนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะ ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยค่ะ มันจะมี coming soon coming soon และว่าจะมีคอนเทนต์ปล่อยอีกนะคะเนี่ย Pop up event ค่ะ แล้วก็ Station Media พร้อมทั้งสินค้า Special Limited นี่ค่ะ ก็คือเปิดตัว สิบหก กุมภาพันธ์นั่นเองนะ มีขายหน้าเว็บไซต์ มีขายที่ร้านนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นกระจกรูปหัวใจ กับกระจกรูปวงกลมนะคะเพื่อนๆต้องซื้อสินค้าของเขาเพื่อนๆก็จะได้อันนี้ไปมาสั่งทางออนไลน์หรือว่าที่หน้าร้านก็ได้
สามารถ หรือ
แต่ สินค้า Special Limited เนี่ยมันจะมีที่จะเป็นกระเป๋าสีแดงๆนั่นเอง ซึ่งกระเป๋าสีแดงๆเนี่ยก็จะเปิดตัวพร้อมกันนี่เลยค่ะ สิบหก กุมภาพันธ์ แต่กระเป๋านี่จะต้องเข้าไปที่ pop-up นั่นเอง เพราะว่าเขาระบุว่าสำหรับผู้เข้าไปชมนะคะ ต้องเข้าไป pop-up ถ้าอยากจะซื้อนั่นเองนะ อันนี้คือ สิบหก ใช่ไหมคะ แล้วก็ Message for Lisa นี่ค่ะ ก็คือ coming soon คือ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ รอติดตามได้เลยสินค้าสุดพิเศษนะที่เขามีการเปิดเผยออกมาสินค้าพิเศษเนี่ยบอกว่าล็อตแรกเนี่ยจะมีสินค้าให้เลือกหกแบบค่ะ
ซึ่ง
โดยแต่ละชุดจะประกอบด้วยชุดผลิตภัณฑ์พิเศษที่จะมีเซรั่มนะที่น้องลิซ่าเป็น ambassador ก็คือ Ultimilk แล้วก็เซรั่ม Youthdermine พร้อมด้วยสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย ก็จะมีราคานะเพื่อนๆ ในเว็บไซต์ญี่ปุ่นเนาะ สามสิบ มิลลิลิตร เก้าพันเก้าร้อย เยนนะคะ รวมภาษี ห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เยน รวมภาษี refill ห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบ เยน รวมภาษี เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย เยน รวมภาษี แล้วก็SHISEIDO นะคะ โลชั่นขนาดพิเศษ สามสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ได้สินค้าพร้อมลายเซ็นน้องลิซ่าหลากหลายด้วยนะ นี่มันจะมีกระจกทรงกลมนะเพื่อนๆ เป็นทรงกลมแล้วก็ทรงหัวใจค่ะ แล้วก็อัน coming soon ข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่ากำลังมาคือมันจะเป็นอยู่ในงาน pop-up นะคะที่มีเฉพาะผู้ที่เข้าชม อันนี้จะมาเร็วๆนี้นั่นเอง เพื่อนๆก็ต้องรอ แต่ว่าใครที่อยากจะได้สินค้าสุดพิเศษก็คือสั่งสินค้าจะได้ลายเซ็นน้องลิซ่าพร้อมกับกระจกทรงกลม
จัด
แล้วก็กระจกรูปหัวใจนั่นเองนะ ส่วนอันที่เป็นกระเป๋านี่ค่ะน่าจะเป็นชุด limited คืออยู่ใน pop-up นั่นเองเด้อ อันนี้เป็นรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับสินค้าที่น้องลิซ่า collab เนาะแล้วก็มีการเซ็นลายเซ็นนะเขาบอกว่านอกจากนี้เพื่อเป็นการฉลองการแต่งตั้ง brand ambassador คนใหม่ห้างสรรพสินค้าและก็ตัวแทนจำหน่ายSHISEIDO ทั่วประเทศจะจัด pop-up store แบบจำกัดเวลานะคะในชื่อว่า Beauty Secret เซตพิเศษที่จะมาพร้อมกระจกและกระเป๋า original ซึ่งตกแต่งด้วยดีไซน์ลายเซ็นของลิซ่าจะวางจำหน่ายเฉพาะในร้านค้าและก็ช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะอ่ะก็คือที่เป็นกระจกทรงกลมและก็หัวใจนี่เพื่อนๆ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ แล้วก็เฉพาะในร้านค้าค่ะ ก็จะได้อันนี้อ่าแปลว่าออนไลน์ก็ได้ก็สั่งได้เลยนะ ส่วนที่เป็นกระเป๋านะคะ มันจะมีเฉพาะใน pop-up เท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะพูดถึงโฆษณาล่าสุดที่น้องลิซ่าเนี่ยมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ ที่เป็นคลิปโฆษณา ซึ่งแคมเปญนี้ค่ะ ระบุว่าแคมเปญนี้อยู่ภายใต้แนวคิด Fast Slow Free ซึ่งน้องลิซ่าได้มีการพัฒนาภาพยนตร์ สาม ตอนที่พูดถึงความรู้สึกของน้องที่มีต่อการดูแลผิวและก็ขั้นตอนความงามค่ะ โดยจะเริ่มเผยแพร่ก็คือทาง ไอ จี X อย่างเป็นทางการของSHISEIDO ตั้งแต่ เก้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนาะก็คือวันนี้นะคะ แล้วก็โฆษณาทางทีวีอ่ามีกำหนดออกอากาศตั้งแต่วันจันทร์ที่ สอง มีนาคมค่ะเลิศมาก ซึ่งเกี่ยวกับSHISEIDO นะคะกับการเปิดตัวน้องลิซ่าเป็น ambassador ระดับโลกคนใหม่นี่นะคะ ก็คือมีการเปิดตัวขึ้นแท่นเป็น ambassador ระดับโลกคนล่าสุดของแบรนด์ค่ะ โดยน้องลิซ่าจะเดบิวต์แคมเปญแรกกับผลิตภัณฑ์ตำนานอย่าง Ultimilk เซรั่มบำรุงผิวนะคะ ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยล่ะ แล้วก็คว้ารางวัลความงามมากกว่า สาม ร้อยสามสิบเอ็ด รางวัลนับตั้งแต่เปิดตัวปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ซึ่งการร่วมงานครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่สำหรับทั้งน้องลิซ่าและก็SHISEIDO ที่พร้อมนำเสนอแคมเปญสุดพิเศษให้แฟนๆได้ติดตามกันค่ะ ซึ่ง Ultimilk เนี่ยเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ iconic ของSHISEIDO นะคะที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้ผิว เตรียมพร้อมรับมือกับปัจจัยกดดันต่างๆ และก็ดูแลผิวให้เปล่งประกายแข็งแรงจากภายในแฟนๆเตรียมติดตามแคมเปญสุดพิเศษของลิซ่าและก็ Ultimilk ได้เร็วๆนี้ค่ะโหเพื่อนๆช่วงที่แอดเป็นสิวนะแอดต้องบอกเลยว่าทำยังไงก็ได้ให้ผิวเราแข็งแรงเอาไว้ก่อนนั่นเองนะคะ ที่จะเป็นสิวขาดน้ำใดๆก็ตามนะคะ ถ้าได้อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะปราการผิวแข็งแรงค่ะ มันจะทำให้เกิดสิวช้า หรือว่าถ้าในกรณีเป็นสิวก็จะหายไวมากๆนะคะ สุดท้ายแล้วถ้าไปหาหมอที่คลินิกหมอก็จะแนะนำต้องมีการเพิ่มความชุ่มชื่นเสริมสร้างเกราะผิวให้แข็งแรงซึ่งเขาก็ระบุเลยว่าช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้ผิวนั่นเองนะเอ็ดว่าน่าจะช่วยได้นะคะ ดีงามมากๆขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะนี่ก็เป็นกิมมิคเพิ่มเติมอย่างไรก็ฝากกดหัวใจที่น้องลิซ่ามา ไอ จี ล่าสุดด้วยนะคะ